สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนครับ ผมนฤทธิ์วิริยกุลครับ
ผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ครับ ก็มีข่าวสารสาระมานำเสนอเช่นทุกวันนะครับ
ใช่ครับผม
วันนี้เริ่มที่คุณอ้นก่อน
ครับสาระแรกนะครับ เริ่มที่ประเทศเยอรมนี ชาวไทยในเมืองเทรีย ได้ไปร่วมฟังธรรมเสวนาและฝึกนั่งวิปัสสนากันนะครับ ในโอกาสที่คุณหลิน คุณลิซ่า และคุณขิง เจ้าของร้านอาหารไทยจัสมินนะครับ ได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดสมเด็จเยอรมนีนะครับ ไปเจริญพระพุทธมนต์ในวันทำบุญเปิดร้านเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความแจ่มใสนะครับ จะช่วยเอื้ออำนวยให้การสอนนั่งวิปัสสนาเป็นไปอย่างสงบทุกคนอิ่มบุญกันทั่วหน้าครับ
ครับก็ร้านนี้ไม่ได้เปิดร้านใหม่นะแต่เป็นการทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ร้าน
ครับผม
พอดีเป็นทีมงานที่ที่รู้จักกันส่งมาให้
อ๋อครับ
ครับผมสาระที่สองไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับคุณมนัสมนัสนีนะครับจันแย้มนะครับทีมงานของสยามชาว ยู เอส เอ นะครับได้พาไปเยี่ยมชมตลาดแล็กซีย่านดาวน์ทาวน์นครลอสแอนเจลิสนะครับรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งเป็นตลาดขายเครื่อง อุปโภคบริโภคขนาดใหญ่ของคนไทยในสหรัฐอเมริกา มีสินค้าและอุปกรณ์ทำครัวจากประเทศไทย และก็ของฝรั่งด้วยนะครับมีทุกประเภทเลยนะครับ
ครับ
เรียกว่า สากกระเบือยัน
เดี๋ยวลบ
ไม่ใช่ยันอาหารประเภทต่างๆ
อ๋อ
ครับมีหมดครกครกหินอะไรมีหมดเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีร้านขนมชื่อร้านทองหล่อสเตชันนะครับซึ่งขายขนมไทยชนิดต่างๆมีการแต่ง
ครับ
หน้าขนมอย่างสวยงามจากที่ที่นำจากประเทศไทยไปนะครับ
ครับ
ยังมีเครื่องหัตถกรรมและสินค้าที่ระลึกและมีร้านกาแฟและและเบเกอรี่ชื่อ The Chimmy นะครับซึ่งทำเบเกอรี่
ครับ
ใหม่สดใหม่ขายทุกวันเลย
โอ้ ครับ
นะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีหนังสือแนะนำประเทศไทยและสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยจำหน่ายด้วยก็ไป ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่เผยแพร่สินค้าไทยสั่งสินค้าไทยแล้วก็ก็หลายๆอย่างในประเทศไทยไปขาย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับนั่นก็เป็น
นำเงินตราเข้าประเทศไทยด้วย
เรื่องเรื่องราวของคนไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงให้คนประเทศไทยด้วยกันเองนะครับ
ครับ
ครับ ช่วงต่อไปพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
ท่านผู้ชมครับวันวันนี้ผมก็ยังอยู่กับน้อง ปุ๊กกี้นะครับจิดาภาตาละอุปละนะครับวันก่อนคุยกันเรื่องผลงานการแข่งขันแล้วนะฮะตอนนี้ต้องคุยว่าอนาคตที่ที่จะแข่งขันเนี่ยมันมีอะไรรายการอะไรบ้างที่จะไปที่จะไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย
ค่ะก็มี เอเชียนเกมเอเชียนดอเกมแล้วก็ซีเกมอะค่ะ
ครับ ครับ และคิดว่าในในการแข่งขัน กีฬาเหล่านี้เนี่ยในส่วนของแอโรบิกยิมนาสติกของไทยเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่าจะ สร้างผลงานการแข่งขันคว้าเหรียญ มาได้สักเหรียญไหม ในความในความรู้สึกของเรา
ซีเกมนี่เหรียญทองเป็นของไทยประจำค่ะ
เด็กไทยที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ที่ในต่างประเทศด้วยว่าถ้าสนใจกีฬาประเภทนี้ถ้าใครที่เล่นอยู่แล้วในต่างประเทศกลับมาเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย อยากจะเชิญชวนเขายังไง
ค่ะก็ประเทศไทยก็ไม่แพ้ชาติใดนะคะให้ ตั้งใจค่ะทำได้อยู่แล้ว
วันนี้ขอบคุณน้องปุ๊กกี้นะครับจิดาภาสารปุประนะครับนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยที่สละเวลามาพูดคุยในรายการถึงสามตอนด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ความสามัคคีนั้นคือพลัง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความสามัคคีเกิดขึ้น พลังแห่งความร่วมมือก็จะตามมา พลังแห่งความสุข พลังแห่งความเจริญก็จะตามมา ที่ใดก็ตามที่มีความสามัคคี ที่นั่นก็มีแนวโน้มว่าจะมีแต่ความรุ่งโรจน์โชตนา ปราชญ์ท่านถึงบอกว่า บ้านเมืองที่สามัคคี ใครยกมาตีก็ไม่แตก บ้านเมืองที่แตกสามัคคี ต่อให้ไม่มีใครยกมาตี เดี๋ยวมันก็แตก ทำอย่างไรหนอเราจึงจะสามัคคี คำตอบก็คือขอให้เราที่อยู่ร่วมกันนั้น คิดถึงตัวเองให้น้อยๆ คิดถึงส่วนรวมให้มากๆ ถ้าเราคิดถึงตัวเองให้น้อยๆ แล้วคิดถึงส่วนรวมให้มากๆ เราก็จะลดความสำคัญของตัวเองลงมา และยกความสำคัญของส่วนรวมขึ้นเป็นใหญ่ ถ้าทำได้อย่างนี้เราก็จะสามัคคีกัน เรื่องนี้จำเป็นหลักการง่ายๆว่า ส่วนไหนๆก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าส่วนรวม ถือคติอย่างนี้แล้วความสามัคคีก็จะเกิดขึ้น
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมก็ยังอยู่กับท่านรองอธิบดีกรมการกงสุลครับคุณประสิทธิพรเวชประสิทธิ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราคุยทิ้งท้ายไว้วันก่อนเรื่องของการประชุมเครือข่ายหญิงไทยยุโรป
ครับ
ครับวันนี้จะคุยในเรื่องรายละเอียดการประชุมมีอะไรบ้างอะไรที่ต้องการเผยแพร่ให้กับคนไทยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศได้รับทราบครับ
ครับ เเรื่องสำคัญที่เคยคุยกันเนี่ยนะครับก็คือ
ครับ
หญิงไทยเมื่อสมรสกับชาวต่างชาติ
ครับ
ในยุโรปเนี่ยก็บางประเทศเนี่ยเขามีข้อห้ามในการที่จะเข้าถือสัญชาติตามสามี
ครับ
บางประเทศก็กำหนดว่า ฝ่ายหญิงจะต้องสละสัญชาติเดิมก่อน
ครับ
แต่บางประเทศก็ไม่ได้กำหนดไว้นะครับ
ครับ
ทีนี้เครือข่ายหญิงไทยในยุโรปเนี่ยก็มีการพูดคุยสอบถามจากผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุดว่า ตามกฎหมายไทยนั้น
ครับ
กำหนดเรื่อง คนไทยต้องถือสัญชาติเดียว
ครับ
หรือไม่
ครับ
นะครับซึ่ง ผู้แทนจากสำนักงานอัยการสูงสุด
ครับ
นะครับก็ตอบยืนยันว่ากฎหมายไทยเนี่ยไม่ห้าม
ครับ
คนไทยเนี่ยสามารถถือสองสัญชาติได้
ครับ
นะครับ ก็แต่สำหรับบางประเทศแล้วเนี่ยเขาจะกำหนดนะครับว่า
ครับ
ผู้หญิงไทยต้องไปเดินเรื่องขอสละสัญชาติไทยก่อน
ครับ
ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับสัญชาติ
มีประเทศไหนบ้างครับมีประเทศไหนบ้างครับ
ของสามี คือคือณขณะนี้เนี่ย ทาง ในยุโรปที่ยืนยันแน่นอนก็มีเนเธอร์แลนด์ประเทศเดียวที่บังคับให้ หญิงไทยต้องไปดำเนินการเรื่องสละสัญชาติไทยก่อนจึงจะมีสิทธิ์ได้รับสัญชาติเนเธอร์แลนด์ตามสามี
ครับ ครับ
ประเทศอื่นๆที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้บังคับ นอกจากนี้เรื่องที่พูดคุยกันคือ บุตรชาย
ครับ
ที่เกิดมาเนี่ยแล้วก็แม่มีสัญชาติไทย
ครับ
ลูกก็ได้สัญชาติไทย
ครับ
นะครับ เมื่อมีลูกมีบุตรชายเนี่ยไปแจ้งเกิดกับสถานทูตศาลกงสุลใหญ่เนี่ยนะครับก็สามารถมีหนังสือเดินทางไทยได้ เด็กมีสัญชาติไทย แต่เด็กเมื่อมีสัญชาติไทยแล้ว ก็มีหน้าที่
ครับ
ที่จะเข้ารับการเกณฑ์ทหารเมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี
ครับ
ก็มีการพูดคุยกันว่า กรณีเด็กถึงเกณฑ์ที่จะต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหาร แต่ยังไม่สามารถเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อ เข้ารับการเกณฑ์ทหารได้นี้ สามารถผ่อนผันได้หรือไม่
ครับ
อันนี้ผ่อนผันได้นะครับ เมื่อเด็กกำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ไปขอใบรับรองการศึกษาจากมหาวิทยาลัย
ครับ
นำใบนั้นนะครับไปติดต่อศาลเอกอัครราชทูตหรือศาลกงสุลใหญ่
ครับ
เพื่อแปลนะครับแล้วก็รับรอง
ครับ
แล้วก็ ทำใบมอบอำนาจให้ญาติที่เมืองไทยเนี่ยไปติดต่อในเขต ที่เด็กเนี่ย ขึ้นบัญชีฐานกอง ขึ้นบัญชีฐานเอาไว้เพื่อขอผ่อนผัน
ครับ
ซึ่งก็สามารถผ่อนผันได้นะครับแต่กรณีที่ ไม่ไม่ได้ขอผ่อนผัน
ครับ
นะครับเมื่อครบเกณฑ์อายุ ยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ย ถือว่ามีความผิด
ความผิดตามกฎหมาย
มีความผิดตามกฎหมายนะครับเมื่อเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยก็อาจจะถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย
ก็ต้องถูกดำเนินคดี
แต่ส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทาง สำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่าก็มีแค่ โทษปรับ
ทีนี้ แล้วจากการสัมมนาคราวนี้ มีเสียงสะท้อนจากผู้ที่เข้า สัมมนานี่ เป็นเป็นไงมีความพอใจมากน้อยแค่ไหน
เขา คือสมาชิกที่มาร่วมประชุมเนี่ยค่อนข้างที่จะ active
ครับ
ทุกคนเนี่ยคือ ผู้หญิงไทยที่มีความพร้อมมีโอกาส ที่ดีกว่าคนอื่นๆก็คือแต่งงานกับชายชาวต่างชาติแล้ว มีความสุขมีความพร้อมก็เลยอยากที่จะมาช่วยเหลือผู้หญิงไทยอื่นๆซึ่งอาจจะไม่โชคดีเหมือนพวกเขานะครับผมก็ได้ให้คำแนะนำกับเครือข่ายหญิงไทยไปว่าในประเทศไหนก็ตามในยุโรปเนี่ยนะฮะหากจะจัดการประชุมในลักษณะนี้ประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ทางการของประเทศนั้นเนี่ยขอให้จัดทำเป็นโครงการหารือกับสถานทูตไทยขอรับการสนับสนุนขอให้สถานทูตช่วยประสานงานจัดการประชุมสามารถทำได้
ครับก็เป็นรายละเอียดในเรื่องของการประชุมเครือข่ายหญิงไทยในยุโรปซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่มีมีประโยชน์แล้วก็ให้ ให้คำแนะนำและการช่วยเหลือหญิงไทยอย่างจริงจังนะครับก็วันนี้ขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมการกงสุลครับคุณประสิทธิพรเวชประสิทธิ์ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ครับเข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนนะครับวันนี้ปฏิทินที่ไหนบ้างครับคุณอมฤต
ครับ ไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ
คุณพานุพลรักแต่งงานและคุณสมเจตพยัคฆฤทธิ์นะครับเป็นตัวแทนรับมอบเงินจำนวน สามพัน เหรียญสหรัฐอเมริกาเพื่อสมทบกองทุนเพื่อการศึกษาของแซนนี่โกลานนท์นะครับทายาทของคุณสัญชัยโกลานนท์อดีตศิลปินดังที่ล่วงลับไปนะครับโดยรับจากคุณชลอแสงจันทร์เพราะวันนี้คุณชลอแสงจันทร์ก็ได้มอบอัฐิของคุณสัญชัยให้กับ คุณประสงค์รู้รักสวนะครับซึ่งเป็นตัวแทนคนไทยในในสหรัฐอเมริกา
ครับ
นำกลับไปมอบให้มารดาที่ประเทศไทยด้วย
ครับผมปฏิทินที่สองนะครับไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ขอเชิญชาวไทยในเนเธอร์แลนด์นะครับไปร่วมงานคิดถึงเมืองไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เมืองอัลเมียเรอร์นะครับวันที่ สามสิบ มิถุนายนถึง หนึ่ง กรกฎาคมในสไตล์สบายๆนะครับมีการสาธิตด้านวัฒนธรรมจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าและอาหารอาหารไทยด้วยนะครับ
ครับผมนั่นก็เป็นสาระที่นำเสนอในวันนี้นะครับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระจะให้ทางรายการนำเสนอส่งมาได้ที่ทาง ไทยโอซีวัน แอท จีเมล ดอท คอม
ครับหรือสามารถชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube นะครับโดยพิมพ์คำว่า Thailand Report สองพันสิบสอง ตามด้วยวันที่นะครับ
และรับชมได้อีกช่องทางหนึ่งคือทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ
ครับผมแล้ววันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน